ยังไงก็มาแล้วก็ หลบฝนสักหน่อยก็ยังดี ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ ตอนนี้นะครับ โอ้ยนกนี่บินวนเลย เอาไอ้อันเขาเจ้าขายเคียงอยู่นี่เขาเจ้าบ่อยขายเลยมันบอก
เขาบ่ให้ขาย
ร้อน ปันใดเพิ่นสิให้ขึ้น
โอ้บ่ทันฮู้เด้อเขายังเฮ็ดใหม่
โอ้อันนี้กำลังปรับปรุงเนาะ
อ่า แล้วนี่เขาจะเปิดวันเดียว
โอ้เฮามาวังสี่ห้าเดือนก่อนก็บ่ได้ขึ้น
ปิดได้สองสามปีแล้วเลยนะ
ปิดแต่โควิดพุ่นเนาะ
เออปิดแต่โควิด
โอ้ ยาวเลย
เขาบ่ให้เปิดเลย
คนที่มาจากกันต่างประเทศนั่นแหละ เขาเจ้าเสียหลักแล้วบ่ได้เบิ่งบ่ได้ขึ้นเนาะผู้ใดก็ตั้งใจเด้ ตั้งใจสิมา เดี๋ยวผมต้องเดินกลับนู่นน่ะ นะเพื่อจะไปขึ้นรถที่ตลาดเช้า โอ้ยตายแล้วไปยังไงเนี่ย นะ ยาวเลยพี่น้องเลย สวัสดีในเช้าของวันที่ฟ้าสลัวนะครับ ที่นี่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน เชษฐาธิราชนะครับ ที่จริงแล้วผมก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะฮะ เดินไปขึ้นรถที่ตลาดเช้าล่ะ แต่ว่าที่จริงออกจากที่พักนะครับถ้าเกิดว่าจะนั่งรถรับจ้างไปเนี่ยก็ได้นะไกลพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะเดิน เพื่อจะได้ชมบรรยากาศเมือง นะในช่วงเช้านะครับก็ไม่ถึงกับเช้านะฮะตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว เนี่ยผมอยากให้ดู โอ้โห ล็อกมากทุกคนดูสายไฟสายสัญญาณนะฮะ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ากล้องผมมันเช็คไหมเพราะว่าผมสะพายกระเป๋า ขนาดใหญ่อยู่ข้างหลัง นะครับ เนี่ย สาย สายไฟนะครับโอ้โห อลังการมากครับทุกคนครับ ดู ล็อกมากเลย นะ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มพลุกพล่านนะครับ คนก็ เร่งไปเบียกไปการกันเนาะ นี่ครับสายไฟนะ เนี่ยช่วงนี้ก็รถก็เริ่มติดนะครับ มาถึงนี่เป็นร้าน อ๋อ นี่ไงร้านกาแฟ นะครับร้านกาแฟโจมานะครับ ร้านนี้ก็ เขาดังมากเลย ผมก็เคยไปนั่งกินนะสาขาที่ หลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ รถกำลังติดเลยในช่วงเช้านะครับ ดูนะครับด้วยภาวะที่ต้องแข่งขันกันนะฮะนี่เป็น กาแฟโจมานะครับ ที่เขาดังมากนะครับ ในประเทศลาวเนี่ย นะแล้วก็ มีชื่อเสียงนะ ใครได้ชิมใครผมก็เคยกินตอนนั้นก็ไปกินที่ หลวงพระบางนะฮะ แล้วก็เนี่ย เยื้องๆกันหน่อยเดียว นี่ ของแท้นะครับ เจ้าพ่อ แห่งกาแฟ ทั่วโลก กาแฟนกแก้วเนี่ยนะฮะอเมซอน นะก็ตั้งใกล้กันเลยนะครับ นี่ก็เป็นสถานีตำรวจนะครับ กองกำลังป้องกันความสงบประชาชนต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดโปร่งใส นะฮะเป็นมืออาชีพแก้ไขปัญหายาเสพติดนะฮะ เป็นห้องการตำรวจ ฝั่งนี้เป็นสถานทูตบรูไน อยู่เยื้องๆกันเลยนะครับ นี่แหละข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมทำไมไม่ไม่นั่งรถรับจ้าง นะ มันก็ได้บรรยากาศนะครับ ได้บรรยากาศได้ชมเมือง ทุกคนครับตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ประตูใสอยู่ข้างหน้านะฮะ ไกลๆนู่นนะฮะ น่าจะเป็นร้านช้างหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นทำเนียบประธานาธิบดีนะครับ เป็นทำเนียบประธานประเทศ อ่าเนี่ยนะฮะ ที่จริงอะตอนแรกผมก็งงๆอยู่หรอก ก็เลยมีน้องนะครับเดินมา เขามาจากขอนแก่น แล้วก็เนี่ยมาเที่ยวมาดูเหมือนกันเนี่ยฮะ กำลังเขากำลังจะไป พระธาตุดำ นะครับก็เดินมาก็ช่วยกันอ่านนะ เนี่ยทุกคนครับวันนี้พลาดแล้วพลาดแล้ว เดินเลยป้าย โอ้ ที่เป็น หอพระแก้วทางนี้นะครับถ้าเกิดว่า คนที่มีโอกาสมาก็ วัดมาวัดศรีสะเกษนะแล้วก็เนี่ยตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหอพระแก้ว ที่จริงแล้วผมเดินเลยไง ไปถามเอื้อยเพื่อนว่าต้องย้อนกลับไป เขาบอกว่าแผนที่นะฮะแผนที่ที่ทางโรงแรมให้ผมมาเนี่ย คือมันจะมีน้ำพุไง ไอเราก็ดูน้ำพุมันอยู่ตรงไหนตรงไหน นะในที่สุดเราก็หาน้ำพุไม่เจอไงครับ ก็เลยเดินเลยป้าย เนี่ยผมก็ต้องย้อนกลับมาอีก เดี๋ยวนะครับ มีบุญวาสนาเนี่ย จะได้ เข้าไปสักการะนะครับตรงนี้ ศรีสะเกษวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง พี่สาวก็เล่าให้ฟังว่า เป็นวัดที่มีพระ พระองค์เล็กๆอะฮะพระองค์เล็กๆเยอะเลย ที่มาจาก การสงครามนะครับมาจากสงครามแล้วก็ ที่โดนเผาไม่หมดอะ ไม่ไหม้อะนะฮะ นั่นคือเรื่องราวของที่นี่ อันนี้เป็นถนนล้านช้างนะครับ เนี่ยจะเป็นสามแยกตรงนั้นที่เราผ่านมาแล้วนะครับ เป็นทำเนียบประธานาธิบดี อ่ะทุกคนครับดู บรรยากาศ การจราจรนะ นี่เป็น สี่แยก ถนนล้านช้างนะครับ ตรงนั้นจะเป็นธนาคาร กสิกรไทย นะอาคารอาลีอันนะครับ อันนี้จะเป็น ตลาดเช้ามอนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินนะยังมีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไป ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวไปสำรวจใกล้ๆประตูไซหน่อย นี่เป็นบรรยากาศหน้าตลาดเช้ามอนะครับ ผมว่าคึกคักอยู่นะ นะครับ ไม่แพ้เซ็นทรัลอุดรเลยนะ ป่ะเดี๋ยวต่อดีกว่า นะครับ มันมันดีอย่างหนึ่งบรรยากาศมันครึ้มนะพอมันครึ้มเสร็จแล้วมันไม่ร้อนมันเดินได้ไงฮะ เรามองเห็นจากทางนู้นอู้มันยิ่งใหญ่ นะ ประตูไซนี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ ก็มันใกล้ตาเรามองมาใช่ไหม มันใกล้ตานะ เดินจริงๆผมว่ามีอ่ะสองกิโลกว่าๆเนี่ยทุกคนดู เป้ที่หลังผมเนี่ย นี่มีห้ากิโลแล้วนะ แบกอยู่เนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ firm firm แน่ๆตอนนี้เนี่ย ฝนปล่อยแล้ว ฝนตก สงสัยนี่ผมต้องไปหลบฝนนะ ต้องไปขอหลบฝนที่ประตูไซแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวหาวิธีข้ามกัน เดินตรงนี้เดี๋ยวตำรวจเขาจะจับเอาไหมนี่ <laughs> นะ เดี๋ยวหาวิธีข้ามถนน ถึงแล้วครับทุกคนครับ โอ้ที่จริงประตูไซเนี่ยผมก็เคยมาแล้วล่ะ นะแต่ว่า เนี่ยผมมองมาจากนู่นมันก็อดไม่ได้นะ ก็เดินนะฮะ ยังไงก็มาแล้วก็ หลบฝนสักหน่อยก็ยังดี ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ โอ้โห ฝนตกดีจริงๆที่นี่ เนี่ยนะฮะ ผมก็เคยมาทำคลิปไว้นะแต่ว่าตอนนั้น เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ แต่ก็ เออแต่ก่อนมี มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของแถวนี้นะ มีพวก ของฝากนะฮะเครื่องประดับนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว เขาคงห้ามเนาะ ข้างหน้านั่นเป็นลานน้ำพุนะครับ เมื่อคืนผมผ่านมาตรงนี้ไม่เปิดนะมันจะเปิดนู่นอีกอีกที่หนึ่งเลยไป นะครับ ก็เลย จะหาที่พักก็เลยไม่ได้อยู่ดู เออผมจะไปยังไงเนี่ย ฝนตก เอาไอ้อันเขาเจ้าขายเคียงอยู่นี่เขาเจ้าบ่อยขายเลยมันบอก
เขาบ่ให้ขาย
ร้อน ปันใดเพิ่นสิให้ขึ้น
โอ้บ่ทันฮู้เด้อเขายังเฮ็ดใหม่
โอ้อันนี้กำลังปรับปรุงเนาะ
อ่า แล้วนี่เขาจะเปิดวัดเดียว
โอ้เฮามาวังสี่ห้าเดือนก่อนก็บ่ได้ขึ้น
ปิดได้สองสามปีแล้วเลยนะ
ปิดแต่โควิดพุ่นเนาะ
เออปิดแต่โควิด
โอ้ ยาวเลย
เขาบ่ให้เปิดเลย
คนที่มาจากกันต่างประเทศนั่นแหละ เขาเจ้าเสียหลักแล้วบ่ได้เบิ่งบ่ได้ขึ้นเนาะผู้ใดก็ตั้งใจเด้ ตั้งใจสิมา โอ้แต่ก่อนมี แม่ค้าแม่ขายนะครับมาอยู่แถวนี้นะตอนนี้ ไม่มีแล้วนะเขาไม่ให้มา แต่ก่อนแถวนี้ก็เต็มหมดแหละ ผมยังว่าอยู่นะครับมัน บ่นอยู่ว่าเออทำไมเขาให้ขายปรับปรุงเออไม่ใช่ บดบังวิสัยทัศน์นะครับ แต่ เขาคงไม่ได้ยินหรอก <laughs> คงไม่เกี่ยวกับผมหรอก อ๋อทุกคนครับน้ำพุที่เมื่อคืนเขาไม่เปิดก็นี่ไง เขาทำความสะอาดบ่อ โอ้ตะไคร่เต็มเลย อ่า
จบ เจ้า
คิวรถตลาดเช้าเท่าไหร่
ตลาดเช้าได้ถามหัวหน้าเพิ่นเด้อเพิ่น เจ้าสบายดี
คิวคิว คิวรถตลาดเช้าเท่าไหร่
ไปจักคนหลาย
คนเดียวแล้ว
ไปกลับบ่
บ่แล้ว
ไปไปส่งคิวรถหั่นหว่า
แม่น
โอ้ก็เฮาออกพี่ก็แปดสิบพันกีบ
ป้า <laughs> คือแยงเลย
ค่าราคานี่แหละก็ค่าจอดเขาก็สิบพันแล้วเหลือเจ็ดสิบ
เออเออเอาเอา
ค่าน้ำมันก็ไปกลับก็สามพันก็
ทุกคนครับเมื่อสักครู่นะครับผมไปถาม นะไปถามสามล้อนะครับ จากประตูไซเนี่ย จะไปที่ คิวรถตลาดเช้านะครับ ผมไปถาม เขาบอกว่า แปดสิบพัน โอ้ อ่ะตีทิ้งทิ้งเลขกลมๆก็ประมาณ ร้อยหกสิบเลยนะครับ เฮ้ยผมก็เพิ่งเดินผ่านมานี่วะ เนาะ เดี๋ยว ลองเดินเล่นๆดู เออ save ได้ก็น่าจะ save ละเรา มาต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ก็ฝนมันปรอยก็จริงแต่ว่า เออ มันคงไม่เปียกหรอกมั้ง นะผมคำนวณแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจากประตูไซเดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับ นะครับ ผมจะย้อนกลับไปทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะ ตัดมาหลังบริเวณ ห้างนะครับตลาดเช้ามอนะครับ ก็เป็นซอยซอยแยกจากถนนใหญ่เข้ามานะครับ วันนี้พูดถึง นักท่องเที่ยวนะผมไม่มั่นใจว่า เขาจะจะมากันไหม นะครับเพราะว่า ที่มาก็คงไปเมืองท่องเที่ยวเลยอ่ะ เพราะว่าที่ผมไปประตูไซนะครับ ที่ไปประตูไซก็ มีน้อยอ่ะนะ มีฝรั่งน้อยนะครับ นี่ก็ บอลหับจอดรถจักร บริเวณหลังห้างนะครับ วัยรุ่นนี่ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็น วันหยุดไม่วันหยุดนะ คนเที่ยวเขาก็เที่ยวกันอยู่เงี้ย เปิดบริการรับฝากรถใหญ่นะครับ อ๋อเข้าทางนี้ก็ได้นะครับห้าง เอา เดี๋ยว ผมต้องหาทางข้ามเข้าไป อ่ะไฟแดง เลี้ยวซ้าย แล้วไฟเขียวจะไปทางไหน นี่ไง อ๋อเจอแล้ว เนี่ยครับ ตึกเนี่ยเก่าๆเนี่ย แต่ที่สำคัญคือผมต้องหาทางข้าม วันนี้ก็ ไหนก็จะกลับแล้วนะครับก็ เดี๋ยวพาเดินชม บรรยากาศ นะบรรยากาศเมืองเวียงจันทน์ในวันที่ ฝนตกฟ้าหลัว เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบข้ามถนน ข้ามถนน นี่เลย เนี่ย มันจะหลงนะว่ารถเขาวิ่งขวานะครับ ไอ้เราก็ เอางี้เลยผมว่า เราคนไทยเนี่ย สมองสั่งการนะครับ ให้รถวิ่งซ้ายมาตลอดชีวิตใช่ไหม เวลามาที่นี่ มันกลับข้างก็เลยดูเหมือนว่าเราจะหลงอยู่เรื่อย เป็นสาเหตุหนึ่งที่เวลาขับรถแล้วผม โอ้รู้สึกแย่ นะ ถึงแล้ว จุดหมายของเรา โอ้โห นี่ พวกคุณเอ้ยถ้าเดินอย่างนี้ทุกวันเนี่ย firm firm มี firm <laughs> นะ โอเค นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึง คิวรถตลาดเช้านะครับทุกคนครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะ พอดีจะเดินทางกลับผมลงทุนเดินเลย เดินจากที่พักนะครับที่โรงแรมแถว เอ่อเขาเรียกอะไร แคมป์ของนะครับแถวตลาดเจ้านุวงศ์นะ มาถึงที่นี่ นะครับเห็นอะไรก็มากมายนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังผมบ่นมาจนจบคลิป <laughs> นะแล้วก็สำรวจเส้นทางไปด้วยกัน นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไทยอินเตอร์ ออนทัวร์ นะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะวันนี้ กลับละนะเดี๋ยวเจอกันที่หนองคาย สวัสดีครับบ๊ายบาย